เดี๋ยวจะไถออกจากวงมึงอะรอเลี้ยว เตรียมตัว
โอ้ อะโต
มาโชว์ ยี่ ตกเครื่องไอ้
นั่นเอง แอด อีกแล้วอ่ะต้องแครี่อ่ะ
ฮะ แล้วแต่เอกจะโลมก็ได้หรือจะให้ทาชิหรือลิกเตอร์หลุดก็ให้แอดก็ได้แอดเล่นให้
ไม่เอา ไม่เอาขี้เกียจลง
<laughs> เดี๋ยวจัดให้ ทำการให้แค่ไม่ปล่อยโอทาชิโดนแบนลิกเตอร์โดนแบนหมดเลย เหลือซุปแต่เนี้ย
ซุปไงซุปซุปซุปเฮ้ยอย่าแบนซุปนะ
เขาเอาก่อนไงเขาเลือกก่อนนะ
แบน อ้าว
อ้าวซุปปลา
ซุปมาเว้ย มาเว้ยบอลเล่นก็มาเว้ย
เอาโฟนเลนให้เขาก่อน
ผมน่าจะ มีสนใจตัวหนึ่งอะพี่ตัวเดียวแหละ
This looks like a job for Superman.
รอเลี้ยวอ่ะ
Wow.
เดี๋ยวจะไถออกจากวงมึงอ่ะรอเลี้ยว เตรียมตัว มีสองตัวแครี่อ่ะ
แต่ตอนนี้หน้าเกมมาว่า ซีซีได้ไม่มีอ่ะ โคตรน่าเลย
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโดนโดนโดน โดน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  แม่งวิล่ามา
I will protect the
เอ้ยวิล่ามาว่ะ เอาว่า ตุ้มไม่ได้ขยับ
ตัวเล่นปิดหลังต่อ
มาเล่นวิล่าต่อ เรียบร้อย
ปิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปบูแล้วมันไปบูแล้วมันไปบูแล้ว
เฮ้ยเพื่อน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 
มันไปบูแล้วดิ
โดนสองนี่โอ้ยยิงทีเก็บสแต็กได้หมดเลยอ่ะ
I fight for truth and justice.
โอ้โดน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 ตลอดเลย
มันกันว่ะไม่ได้ วิล่าไม่อยู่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 
ฮารอสฮารอส
วิล่าไม่อยู่ ไถ
เฮ้ยแอดอย่าเพิ่ง อุ้ยโทษ
วิล่ามาวิล่ามาเอาแล้ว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 มันสตาร์ทผิดว่ะ
อุ้ยเล่นโลเล่นโล
เตรียมยกเตรียมยกเสือแฟด
แฟดไม่มีนะรู้สึกว่าแฟดจะไม่มีนี่นะ
เอ้ยไหลไม่เอาไอ้นี่ก่อไม่เอาไอ้นี่ต่อเดี๋ยวแฟดต่อ
คิดว่านะเขา ใช่ คิดว่าจะนะเขาจะเอาแฟดต่อ
เออ มันย้อนไปเออคิดว่าจะเอาต่อ
แอด
ถ่ายได้ถ่ายได้ป่ะ
แอดอะไถไม่ใช่
ไม่ได้เฮียเป็นกดสปินไปแล้ว
จะบอกนะติดอ่ะ โอ้ยเฮ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
โดนไถ
ทันปะวะทันปะวะทันปะวะ
มึงบินมาดิมึงบินมาดิมึงบินมาดิระวังระวังระวัง
แฟดเหรอ
แฟด เมื่อกี้มันจะบินเว้ยแอดไถสมน้ำหน้า
แฟดเหรอแฟด ประตู มาดิจะแฟดนะแฟด
เอาดิ
แฟดนะ
เอาดิไอ้
แฟดนะ
แตก
แฟดนะ
โอ้โห
โอ้หลุด
เอามังกรเล็กเลยเอามังกรเล็กเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ยไป โอ้โห
อีก เพื่อ สวยสวยสวยอยู่ ต้องยกอ่ะ
นาคอสไปเลยนาคอสไปเลยปิดมันเลย
นาคอสไปเลยเข้าไปดิเอากูห่วงคลิปโอ้โห
นาคอสไปเลยนะ ขาตายเหรอ
ได้ป่ะเออขาตายไว้โอ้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 
ไม่ได้เช็ค
flicker ไปแล้ว
ล้างหนึ่งนะรู้สึกว่าจะกดล้างแล้วใช่ไหม
ใช่ flicker ไปแล้วด้วยกดล้างด้วย แอดเห็นมันอยู่ตรงนี้ตุ่ม หน่อย
Never give up.
เฮ้ยถอยถอยถอย
อะโต
ปะโท
ตามลง
ยี่ ตกเครื่องไอ้
รอดหรือที่ร่วง
เอาว่าเอาว่านอคอสต่อนะผมมีปิดป้อม
โอเคนี่แบบ นาคอสดูเพื่อนหน่อย เกียร์โซโล่โซโล่แรก
ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
เจ็บอยู่เลย ล่างตัวนึงไอ้เหี้ย
เชิญแช่แด
ไม่นะ ไม่นะ โหล
แช่แด แช่แดโอ้โห
เคลียร์กลางแล้วน่าจะมาแล้ว
เรียบร้อยอะไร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  อะไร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 ล่ะ เฮ้ย อะไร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  อะไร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 ล่ะเอาเลยเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย เล่นต่อเล่นต่อ
ได้เลยได้
เล่นต่อเลยเล่นต่อเลยนะ โอ้ปล่อยเขาตายนี่มีเครื่องอ่ะ เมดอีกตัวหนึ่ง
ทุบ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 ก่อนดูก่อน
I fight for truth and justice.
ป้อมป้อมเลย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  โอ้ป้อมเลยนะคอส
ไม่อะไร
ไม่ได้วะข้างบนข้างบนข้างบน ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลยผมมีไถผมมีไถ เอาเปล่าเอาเปล่าเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เฮ้
ไม่ดันกลางต่อ
บนต่อ บนต่อ
ไม่กลางต่อ กลางต่อได้ไหมหรอ
ค่อยๆเล่น อ้อมไปหลังให้
อ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมเลยลงมาล่างว่ะ ลงมาล่างเดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
ถ่ายไม่โดน ถ่ายไม่โดนว่ะ เดี๋ยวแฟดจะวิ่งใส่อ่ะ เดี๋ยวไม่มีไถนะ เหลือ14 วิมีป้อม ลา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  ลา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  ป้อมป้อมป้อมเร็ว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 
ตีอยู่ตีอยู่ไม่ตี
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ลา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  ลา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 
Your team has destroyed a tower.
เสร็จสิฮะป้อมเลยป้อมเลยนะคอต่อได้ไหม
Never give up.
ไปแล้วไม่โดน ป้อมลา ไถ
Your team has destroyed
เฮ้ยซุป72ว่ะซุป72ว่ะ ซุป72แล้วว่ะเฮ้ยได้อยู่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 ได้ ลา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 แหลม โบ ตุ้มให้ วายล้างแล้ว กูไม่โดน ป้อมว่ะ
I will protect the
คลองไปคลองไปขึ้นไม่ได้แล้วคลองเลย
ถ้ามันเก็บ
ลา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  ลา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  แหลมนะแหลมนะแหลมโดนนะ
An enemy has been defeated.
โบง โบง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  โบง โบง หายสวย หายออกมากินอย่างสวยเลย โป้งเลย
Ally has been defeated.
ว้าวไปแล้ว วู้ วู้
Legendary.
วู้ เฮ้ยนาคอสกูแตก ว้า นาคอสกูสู้ไวโอไม่ได้ว่ะ
ไม่พี่มันไป
โกเลนกูก็สู้ไม่ได้อะไรวะเนี่ย วีล่าไม่กลับบ้านว่ะวีล่าไม่กลับบ้านว่ะเฮ้ย วีล่าไม่กลับบ้านว่ะเฮ้ย โบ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 
An enemy has been defeated.
โป๊ะ
จบเลยก็ได้มั้ง
จบเลยจบเลย
ล่างก็ได้ จบเลยล่าง
ด้านล่างจบเลย
กูเล่นบนนะ
เล่นบนเล่นบนเล่นบนเลยเล่นบนเล่นบนลงมาล่างแล้วเล่นบนเลยโลกโยกมาขนาดนี้
What's right?
โยกมาขนาดนี้ครับ เอาเลยนะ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 
เจฟเจฟ
มีปิดป้อมครับมีปิดป้อมมีปิดป้อม ดันเหรอไอ้มีปิดป้อมเหรอ
Ally has been defeated.
เฮ้ยไม่
Your team has destroyed a
ไอ้แตก เอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะแตกหมดเลย แล้วเคลียร์คีย์ไม่ได้นะน้องโอ้
มาแล้วเขา
Been destroyed.
โดนอะไรกันเนี่ย
เราทันป่าวะ
ไม่นะ ไม่นะขอเว็บชุดนี้ชุดเดียวปล่อยดาวกระจายชุดเดียว ไม่ ไม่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 ชุดเดียวโอ้ยสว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 ยเว้ยสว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 ยเว้ยเฮ้ยโอ้ยน้องเมย์สวยสวย
เจอโดนเจอโดนเจอโดน
แลกชีวิต บอกแล้วไม่รีบจบแล้วต้องเอาแล้วต้องจบแล้วตัวเนี้ยเอาคองตัวนี้จบเลยไม่เล่นแล้ว แม่งแรง
I fight for truth and justice.
แม่งโคตรเปรี้ยวอ่ะ อีเมจอ่ะ แอดเล่นได้นะแอดล้วงเอาได้นะ
ของ ของ
คลองเลยคลองเลยคลองเลย
แอดจะเปิดแอดจะเพิ่งเปิดนะเดี๋ยว แอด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 ติดแอดติด
แต่แด ม แทแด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  แทแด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 
Been defeated.
เก๋ได้วะเนี่ย
Enemy ultimate.
เราได้พี่
เราได้ใช่ไหม บายบายแล้วอีดู บายบายจ้าจ้า
เอาแทง
บาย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 แหลม บายบาย
ไบโอ
บาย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 
ขอ มันไส้มันไส้ไบโอขอ
บายบายปิดป้อมอยู่ปิดป้อมอยู่ปิดป้อมอยู่ แอะ SuperMan แอด ตัดเลยนะเนี่ยโอ้โห93อ่ะทำได้ไงอ่ะ